ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้มีโอกาสมาพบกันอีก ในเรื่องของพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์ ในวันก่อน ที่ท่านนักพรตที่เป็นปุโรหิต ท่านรักษาสัจสัญญา สัจจะสัญญานะ คือสัญญาที่ให้ไว้กับพระราชาว่าบวชแล้วต้องมาโปรดกันบ้าง ท่านก็พยายามทำตนให้ได้อภิญญาสมาบัติ เหาะเหินเดินอากาศได้นิรมิตได้มีตาทิพย์รู้การล่วงหน้าได้ เมื่อรู้นึกถึงสัญญาแล้วก็มาในเมืองพาราณสี ออกเที่ยวบิณฑบาตไปถึงประตูพระราชวัง ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีได้ทอดพระเนตรเห็นนักพรตปุโรหิต ก็ทรงจำได้ จึงได้นิมนต์ให้เข้าไปในพระราชวัง ทรงถวายอาหารแก่นักพรตปุโรหิต แล้วก็มีพระดำรัสตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่ไหนขอรับ นักพรตที่เป็นปุโรหิตก็กราบทูลว่าอาตมาอยู่บนฝั่งแม่น้ำสีทา ซึ่งอยู่ในระหว่างภูเขาทองทั้งคู่ หมายความว่ามีภูเขาทองอยู่สองลูกเป็นทองล้วนๆพระราชาผู้เป็นพระเจ้าอยู่อะไรนะ ขออภัย พระราชาจึงตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่รูปเดียวหรือว่าหลายรูป ท่านนักพรตจึงได้กล่าวว่าอาตมาอยู่ด้วยกันจำนวนหมื่นแหมอยู่เยอะ นับเป็นหมื่นหมื่นรูปท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างล้วนแล้วแต่สำเร็จอภิญญาสมาบัติทั้งนั้น พระราชาได้สดับดังนั้นก็นึกเลื่อมใส ใครจะได้ถวายอาหารและบิณฑบาตแก่นักพรตเป็นหมื่นหมื่นรูป จึงได้ตรัสกับนักพรตปุโรหิตว่าข้าพเจ้าใครจะถวายอาหารกับบรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้น ขอให้พระผู้เป็นเจ้า เป็นผู้นำ นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาฉันภัตตาหารในพระราชวัง สำหรับท่านนักพรตผู้เป็นปุโรหิตที่ได้กราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ ว่านักพรตทั้งหลายเหล่านั้นท่านไม่ยินดีในรสของอาหาร อาตมาไม่สามารถอาจจะนำท่านมาที่นี่ได้ นี่หมายความว่านักบวชนะลูกหลานที่รัก คำว่านักพรตก็คือนักบวช อย่างพระเป็นต้น เขาไม่ติดในรสอาหาร รสอาหารจะดีหรือไม่ดีเป็นประการใดไม่สำคัญ เขากินเพื่อยังชีวิตให้ทรงอยู่เท่านั้น ไม่ใช่เลือกไปกินอาหารนอกบ้านไปตามภัตตาคารอยากจะกินโน่นอยากจะกินนี่ ถ้าลูกหลานเห็นพระอยากกินโน่นอยากกินนี่มีไอ้นี่อยากจะกินนั่นอยาก มีอย่างนั้นอยากกินอยากกินอย่างโน้น ถ้าไปเจอพระอย่างนี้เข้าละลูกหลานอย่าไหวนะ พระอย่างนั้นไม่ใช่พระเป็นโจรปล้นความดีของพระพุทธศาสนาเป็นผู้ทำลายพระศาสนาเป็นการไม่สมควร เล่าเรื่องของท่านต่อไปพระราชาจึงตรัสว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะถวายอาหารกับบรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้น กระผมขอมอบให้พระผู้เป็นเจ้า คิดหาอุบายที่จะจัดอาหารถวายกับนักพรตทั้งหลายเหล่านั้นให้ด้วยเถิดครับ ผมคิดไม่ออกเพราะที่นั้นก็อยู่ไกล ทำยังไงนะครับที่ผมจะได้มีโอกาสทำบุญกับนักพรตผู้ทรงความดีอย่างนี้ได้ ซึ่งเป็นของหายากอย่างยิ่ง ท่านนักพรตซึ่งเป็น ปุโรหิตเก่าจึงได้ทูลว่า ถ้าพระองค์ทรงประสงค์จะบริจาคไทยทาน คือต้องการจะถวายทานแก่บรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็ ถ้าทำอย่างนี้จะได้ ขอเชิญพระองค์เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระนคร แล้วให้ค้างแรมไป ให้ไปนอนค้างแรมคือไปพักอยู่ที่บนฝั่งแม่น้ำสีทา แล้วก็จะได้ทรงโอกาสคือจะได้มีโอกาสถวายทานแก่นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นหมายถึงว่าต้องไปถึงที่อยู่ ไม่ใช่อยู่ๆก็จะเรียกมากินข้าวที่บ้าน เพราะว่าบรรดานักพรตผู้ทรงปัญญาเนี่ยเขาไม่เมาในรสอาหารเขาไม่เมาในลาภในยศในสรรเสริญสุข ใครจะมีตำแหน่งเป็นอะไรก็ช่างเขาถือเอาความดีเป็นสำคัญ เล่าเรื่องของท่านต่อไป พระราชาเมื่อได้สดับดังนั้นก็รับคำรับรองว่าจะทำตามนั้น จึงได้ทรงโปรดให้เตรียมเครื่องทานทั้งหลายถวายทานให้เพียงพอ คือนั่งดูว่านักรบนักพรตกี่หมื่น เราจะถวายทานนักพรตเป็นหมื่นหมื่นรูปจะจัดของเท่าไหร่ เมื่อจัดของเสร็จแล้วก็จึงได้เสด็จออกจากพระนครเมืองพาราณสี พร้อมไปด้วยจาตุรงคเสนา คำว่าจาตุรงคเสนานี่มาถึงเสนาสี่เหล่า คือทหารกองทัพเดินเท้าหนึ่ง กองทัพม้าหนึ่งกองทัพช้างหนึ่งกองทัพรถหนึ่ง และเป็นกองทัพสี่ทัพเขาเรียกว่าจาตุรงคเสนา ยกขบวนไปเป็นการใหญ่เพราะจำเป็นต้องไปมากเพราะการเลี้ยงพระเป็นหมื่นหมื่นรูปนี่ งานมันหนัก ไปกันเต็มที่ ไปถึงชายแดน เมื่อไปถึงชายแดนแล้วท่านปุโรหิตนักพรตปุโรหิตจึงกราบทูลให้พระราชา เสด็จเลียบไปตามฝั่งแม่น้ำสีทาแล้วให้ตั้งค่ายอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสีทา แล้วก็ทูลเตือนพระราชาว่าขอพระองค์จงอย่าได้ประมาท แล้วก็ทรงแล้วท่านก็เหาะไปสู่สำนักของตนยังไปไกล ต้องเหาะไปตอนนั้นไปไม่ถึงพระราชาพักอยู่ตรงนั้น วันรุ่งขึ้นนักพรตผู้เป็นปุโรหิตกลับมาเฝ้าพระราชา พระราชาได้จัดอาหารถวายแล้ว จึงกล่าวว่าวันพรุ่งนี้ขอพระผู้เป็นเจ้าพานักพรต จำนวนหมื่นหมื่นรูปมาฉันที่นี้เถิดเจ้าค่ะ ทั้งนักพรตผู้เป็นปุโรหิตรับดำรัสจากพระราชาแล้วก็กลับไป รุ่งขึ้นจึงได้แจ้งแก่บรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นว่าพระราชาแห่งเมืองพาราณสี ทรงมีพระราชประสงค์จะถวายทาน แด่พระคุณเจ้าทั้งหลาย และก็เวลานี้พระองค์ก็ได้เสด็จมาประทับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำสีทานี พระองค์ขอให้ข้าพเจ้านิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลาย ขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจงโปรดประทาน สงเคราะห์รับไทยทานกับพระราชา เพื่อเป็นการอนุเคราะห์ศรัทธาและสนองศรัทธาพระองค์เถิดขอรับ ท่านนักพรตทั้งหมดก็รับคำ ที่รับคำนั้นไม่ใช่ดีใจว่าจะกินของอร่อย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเจริญศรัทธาเพราะเห็นว่าพระราชาเป็นคนดี ได้ตั้งใจว่าเมื่อท่านดีเราก็จะสงเคราะห์ความดีของท่าน เมื่อรับคำแล้วก็เหาะมาใกล้ค่ายที่ประทับและน่าคิดนะลูกหลานที่รัก นี่แหละคนที่เขาได้พิญญาสมาบัติเขาเรียกพิญญาใหญ่ เขาเหาะได้แบบนี้ดำดินก็ได้เดินในน้ำก็ได้ ลงไปในน้ำไม่เปียกตัวก็ได้แสดงฤทธิ์ได้ทุกอย่างน่าทำนะจ๊ะ เวลานี้เด็กๆเนี่ยเขาทำอภิญญาเล็กคือสามารถถอดกายภายในที่เรียกว่าถอดจิต ไปท่องเที่ยวภพต่างๆกันได้เยอะแล้ว แล้วก็ยังมีคนละเมอเพ้อฝันว่าสิ่งนี้เป็นของไม่จริงนี่จะไปเชื่อเขานะลูกหลานที่รัก ของจริงมันมีอยู่อะไรที่เขาเล่าสู่เราฟัง ถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นแน่นอนก็อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธ ทำตามที่เขาแนะนำว่าเขาบอกว่าทำอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ทำตามแนะนำเหมือนกับบรรดาลูกหลานที่รักอยู่กับบิดามารดาและอยู่กับครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำว่าสิ่งนี้ทำอย่างนี้สิ่งนี้ทำอย่างนี้แล้วมันจะมีผลเป็นอย่างนั้น ขอลูกหลานจงอย่าขัดคำสั่งของท่าน พยายามทำให้ได้มันจะลำบากยากแค่ยังไงก็ตามพยายามทำคิดว่าคนอื่นเขาก็มีสิบมีมือละ5 นิ้วเหมือนกันเหมือนเรา เราก็มีรูปร่างเหมือนเขาในเมื่อเราเป็นคนเขามีความสามารถแบบไหนเราก็ต้องมีความสามารถแบบนั้น จงทำใจว่าขึ้นชื่อว่าความไม่คำว่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิตของเราในชาตินี้ ถ้าลูกหลานที่รักทุกคนสามารถทำอย่างนี้ได้งานทุกอย่างสำเร็จหมด แม้ว่าจะเหาะเหินในอากาศอย่างนักพรตก็สามารถทำได้ เป็นอันว่านักพรตทั้งหลายเหล่านั้นรับคำแล้วก็ต่างคนต่างก็เหาะมาประทับ ที่ค่ายของพระราชา พระราชาก็ทรงดีใจ ทรงปราโมทย์นะ ปราโมทย์หมายว่าดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นบรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาพร้อมเพรียงกัน จึงได้เสด็จไปต้อนรับถวายนมัสการแล้วก็อาราธนา ให้เข้าไปในค่ายหลวง ค่ายหลวงหมายถึงว่า เขาทำที่พักใหญ่ๆเป็นที่ประทับของพระราชา เพราะรู้แล้วว่าจะต้องรับนักพรตเป็นหมื่นๆคนของพระองค์ที่เสด็จไปก็เป็นหมื่นเหมือนกัน นั่นจึงทำโรงใหญ่ๆให้คนหลายๆหมื่นพักกันได้สบายๆ ให้นักพรตเข้าไปในค่ายหลวงนักพรตนั่งบนอาสนะที่จัดไว้ จึงได้ทรงถวายอาหารด้วยปราณีตด้วยพระองค์เอง ทรงเลื่อมใสในอิริยาบถของบรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นวันรุ่งขึ้นก็ทรงจัดถวายอีก เป็นนั้นว่าแหมความปลื้มปีติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เห็นพระเหาะได้ ได้เห็นคนเหาะได้ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษมันเป็นการยากเหลือเกินที่เราได้พบได้เห็น ฉะนั้นเมื่อถวายทานในวันแรกก็ยังไม่พอใจยังปลื้มใจถวายต่อไป เป็นนั้นว่าท่านท้าวสกกเทวราชคือพระอินทร์ตรัสเล่าเรื่องถวายจบแล้ว ยังได้กราบทูลกับพระเจ้าเนมิราชว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีในครั้งนั้น ก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยคือกระหม่อมฉันนี่เอง หม่อมฉันได้ถวายทานใหญ่ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ก็ยังไม่สามารถไปเกิดเป็นพรหมได้ก็เกิดแค่เกิดเป็นเทวดาเท่านั้น ส่วนบรรดานักพรตที่รับบริจาคทาน จากหม่อมฉัน ทุกท่านตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกทั้งสิ้น ที่หม่อมฉันทูลพระองค์มาเพียงนี้ ก็เป็นการเพียงพอแล้วหรือยัง ว่าการให้ทานกับพรหมจรรย์นั้นมีผลต่างกัน คือการประพฤติพรหมจรรย์ประเสริฐกว่าทาน หมายความการประพฤติพรหมจรรย์มีผลดีกว่าทานและประเสริฐกว่าการให้ทานแน่ แต่ว่าทุกอย่างจะทิ้งทานไม่ได้ แล้วก็เสริมท้ายว่าข้าแต่พระเจ้าเนมิราช ถึงแม้ว่าพรหมจรรย์จะประเสริฐกว่าทาน แต่ก็อย่าได้ทรงประมาทเลย หมายความอย่าได้ทรงประมาทอย่าละเลยในการให้ทาน นี่จำให้ดีนะ ว่าถึงแม้ว่าเราจะประพฤติพรหมจรรย์ก็จงอย่าละเลยในการให้ทาน เพราะธรรมทั้งสองประการนี้เป็นของคู่กันคือการบริจาคทานการรักษาศีล สองอย่างนี้ต้องทำคู่กันไป เมื่อตรัสแล้วก็เสด็จกลับเทวสถาน นี่แต่ถ้าอย่าพูดกันไปอย่างง่ายๆนะลูกหลานที่รักก็เหมือนกันนักที่รักษาศีลทั้งหลายคืออย่างพระ และเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานะแต่ถือแต่ศีลอย่างเดียวไม่มีทานด้วยก็ช่วยตัวเองไม่ได้ ขาดเมตตาบารมี ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าจึงแนะนำพระสงฆ์ว่าจงบริจาคทานด้วย การบริจาคทานของพระพระไม่มีวัตถุ แต่ว่าถ้าชาวบ้านเขาทานถวายวัตถุจึงเงินทองของใช้เป็นต้น ก็มาช่วยกันในส่วนสาธารณประโยชน์ อันนี้ทำได้ ถ้าไม่มีวัตถุก็ให้ทำเป็นทานคือแนะนำว่าคนทุกคนควรจะรักกันควรจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นต้น เอาเรื่องนี้ขอเล่าเรื่องของท่านต่อไปดีกว่านะจ๊ะ ลูกหลานจะได้ฟังไม่งั้นหลวงปู่ค่อยขัดคอเรื่อย เป็นนั้นว่าเทวเทพเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อทราบว่าท้าวสักกะเทวราช เมื่อพระอินทร์ที่กลับไปวิมานของท่านแล้วนะ บรรดาเทวดาที่เป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าเนมิราช ได้ทราบว่าพระอินทร์ ไปแก้ปัญหาแก่พระเจ้าเนมิราชอาจารย์ของตนกลับมา สู่เทวสถาน คำว่าเทวสถานคือที่อยู่ของเทวดา จึงได้พากันเข้าไปเฝ้าพระอินทร์แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า พระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์ เป็นอาจารย์ของพวกข้าพระบาท คณะของข้าพระบาททั้งหลาย มั่นใจอยู่ในบางโอกาส ของพระองค์ จึงทรงได้รับทิพสมบัติถึงป่านนี้นี่เดี๋ยวนี้อาลูกหลานอาจจะไม่เข้าใจนะ ว่าพระเจ้าเนมิราชเนี่ยเป็นอาจารย์ของข้าพระองค์ พวกข้าพระองค์ทั้งหลายเหล่านั้นมั่นอยู่ ในความดีคือมั่นอยู่ในโอวาทคือคำตั้งใจมั่นอยู่ในโอวาทคือเชื่อฟัง คำสั่งสอนของพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์ให้รู้จักการให้ทาน รู้จักการรักษาอุโบสถคนทุกคนสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน คนทุกคนไม่ทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าคนดีนะ คนประเภทยุให้รำตำให้รั่วยุทางโน้นแย่ทางนี้คนเขาอยู่ดีๆอยากให้เป็นขี้ข้าคนทั้งชาติ ให้คนที่ทั้งชาติเป็นทาสคนบางพวก ยุแยงได้แข่งแสะให้เขาวิวาทกันอย่างนี้เป็นคนไม่ดี เมื่อพวกข้าพระพุทธเจ้าอยู่ในโอวาทของพระองค์จึงได้รับทิพสมบัติ คือเป็นพระทินเป็นเทวดา บรรดาพวกข้าพเจ้าทั้งหลายอยากจะเห็นพระองค์ ขอ เทพเจ้าผู้เป็นพระราชาคือพระอินทร์ ได้โปรดเชิญพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์มาที่เทวสถานนี้ได้เถิดพระเจ้าค่ะ หมายความว่าความดีของพระเจ้าเนมิราชน่ะ บรรดาเทวดาทั้งหลายอยากจะให้พระอินทร์ไปเชิญท่านขึ้นมาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก นี่หลวงปู่อ่านตามบาลีก็ขัดไปหน่อยนะจ๊ะ จะไม่อ่านซะเลยก็แหมวันเดี๋ยวก็จะหาว่าสร้างวิมานปลอมซะอีก เป็นว่าท้าวสหัสนัยพระอินทร์นี่มีชื่อหลายชื่อนะลูกหลานที่รัก ท้าวสหัสนัยเทวราชก็คือพระอินทร์นั่นแหละ รับคำแล้วจึงมีเทวรบัญชา ให้มาตลีเทพสารถี หมายความว่าคนขับรถของพระอินทร์ชื่อว่ามาตลี ภาษาบาลีว่ามาเรียกว่ามาตลีเทพสารถีสารถีคือคนขับรถ ว่าเธอจงเทียมเวชยันตราชรถรถประจำตำแหน่งของพระองค์ ไปกรุงมิถิลาเชิญพระราชาคือพระเจ้าเนมิราช ขึ้นรถทิพย์แล้วเสด็จมาสถานที่นี้ เห็นไหมลูกหลานที่รักคนดีนี่เทวดายังเคารพ สามารถจะไปเที่ยวเมืองเทวดาก็ยังได้ไม่ไปเองเขาก็เชิญให้ไปที่น่ารักนั้นจ๊ะ นั่นขอลูกหลานที่รักทุกคนจงปฏิบัติตนอย่างพระเจ้าเนมิราช ถึงแม้จะรักษาอุโบสถไม่ได้ก็รู้จักการให้ทานรู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน เป็นเครื่องผูกใจในความรักซึ่งกันและกันและอย่าข่มเหงกันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าประทุษร้ายกัน อย่าลักอย่าขโมยอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินอย่าคดโกงทรัพย์สินของใคร อย่าแย่งความรักของเขาคนรักของเขาอย่าพูดโกหกมดเท็จ อย่าพูดคำหยาบพูดวาจาที่อ่อนหวาน อย่ายุยงแต่แข่งใส่เขาแตกร้าวกัน ใช้วาจาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างนี้เป็นคนดี อย่างน้อยที่สุดลูกหลานที่รักก็เป็นเทวดาได้อย่างกับเหมือนกับบริวารของพระเจ้าเนมิราช แล้วก็ในก่อนที่จะตายลูกหลานทุกคนจะเป็นที่รักของคนทุกคน หมายความทุกคนที่เห็นลูกหลานปฏิบัติอย่างนี้แล้วจะไม่เป็นที่รังเกียจของใครเลย จะไปที่ไหนก็มีคนประคับประคองอุ้มชูเว้นไว้แต่คนเลวทั้งหลายเท่านั้นที่เขาจะไม่เห็นด้วย แต่ว่าคนเลวๆถึงแม้ว่าเราดีเขาก็เลวไม่ไหวเหมือนกัน เขาทนความดีของเราไม่ได้เขาก็ต้องรัก ตัวเขาเลวแต่ว่าเขาต้องการคนดี เรามาคุยกันต่อไปฝ่ายมาตลีเทพบุตรได้รับพระราชโองการ ของพระอินทร์แล้วก็เทียมเทพรถ รถเทวดา ขับไป แต่วันนั้นบังเอิญเป็นวันพระจันทร์วันเพ็ญเป็นวันกลางเดือนพอดี พระเจ้าเนมิราชทรง สมาทานอุโบสถศีล แล้วก็ทรงประทับนั่งอยู่ที่พระตำหนักคือที่อยู่นะพระตำหนักนะพระตำหนักเขาบ้านเองแหละ มีหมู่อมาตย์ข้าราชบริพารแวดล้อมคือบรรดาอมาตย์ทั้งหมดก็สลักสมาทานอุโบสถเหมือนกันคือรักษาศีลอุโบสถ เมื่อทะยานราชรถได้ปรากฏบนท้องฟ้าพร้อมกับ พระจันทร์วันเพ็ญ คือรถของเทวดาบ้านเทวดาที่เรียกว่าวิมานและองค์เทวดานี่ก็มีแสงสว่าง บรรดาประชาชนทั้งหลายต่างพากันพิศวงสงสัย มองไปบนท้องฟ้าต่างคนต่างโจษจันกันว่านี่น่าอัศจรรย์นะ วันนี้พระจันทร์ขึ้นทั้งสองดวง ขณะที่โจษจันกันนั้นนั่นเองแล้วก็มองไปดูอย่างพิศวงสงสัย ว่าเอ๊ะ พระจันทร์ นั้นทำไมดวงอีกดวงหนึ่งอยู่เฉยๆที่ดวงหนึ่งค่อยๆเคลื่อนไปทีละน้อยละน้อยแต่เวลานี้ดีไม่ดีก็คิดว่าดาวเทียม ออกมาเห็นห่างกันจนชัดเจน ในที่สุดเข้ามาใกล้เห็นชัดว่าเอ๊ะนั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่พระจันทร์กลายเป็นรถนะรถทิพย์ มหาชนก็ส่งเสียงพร้อมกันว่ารถพระเจ้าข้ารถวิ่งในอากาศ ไม่ใช่พระจันทร์ดอกพระเจ้าค่ะ แล้วก็พากันพูดกันต่อไปว่าเอ๊ะ รถคันนี้นี่จะมารับใครกันนะ รถลอยบนอากาศวิ่งบนอากาศเราไม่เคยเห็นเขาจะมารับใครกันดีไม่ดีเวรวันนี้ไม่ต้องตีตั๋ว ได้นั่งรถเทวดาก็เล่นโกโก้รถประเภทนี้หายากมีแต่เรือเหาะรถเหาะไม่เคยเห็น ตอนนั้นแอบมีรถเหาะมาก็ดีใจกัน แล้วมองไปเห็นรถมีม้าเทียมเป็นจำนวนตั้ง1,000 ตัวโอ้โห รถมีใหญ่จัง น่ากลัวนะเขาคิดกันน่ากลัวจะมารับพระราชาของเราแน่ เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ทรงธรรมเป็นพระราชาที่ทรงธรรม มีความดีจนกระทั่งบ้านเมืองของเรานี้ไม่มีขโมยขโจรคุกตารางไม่ต้องสร้าง เป็นนั้นว่าเจ้าหน้าที่ก็มีไม่มากเพราะว่าไม่ต้องควบคุมอะไรกันมาก เป็นเพียงเจ้ามีเจ้าหน้าที่ไว้ส่งข่าวโดยเฉพาะเท่านั้น ว่าวันนี้พระราชาประกาศให้รักษาอุโบสถ ทุกคนก็รักษาอุโบสถ ถ้าพระราชาสั่งให้ทุกคนรักษาศีลห้าทุกคนก็รักษาศีลห้า คุกตารางก็เลยไม่ต้องมีกันเลิกตำรวจทหารไม่มี สำหรับที่จะรบกัน ตุลาการพิพากษาก็ไม่มีมีไว้ทำไม มีไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีใครก็ทำผิดกฎหมาย ไอ้บ้านเมืองที่ไม่มีคนทำผิดกฎหมายมันเป็นบ้านเมืองที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุข นี่เขาก็เลยคิดว่ารถนี้ต้องมารับพระราชาของเรา พระอินทร์ก็คงจะเลื่อมใสในพระราชาของเราเพราะว่าเคยเสด็จมา จึงได้ส่งรถทิพย์มารับ เขาคิดกันว่าเขาก็บอกว่านี่เป็นการสมควรจริงๆนะ ถ้าพระอินทร์ส่งรถมารับพระราชาของเรานี่เป็นการดีจริงๆเราชอบใจความจริงพระราชาของเรานี่ดีมากแม้พระอินทร์ยังนับถือเลยนั่นเขาคุยกัน คนที่มีอาจารย์ดีสักอย่างมันก็หมดเรื่อง ตัวเองก็พลอยดีไปด้วย ท่านบอกว่าการอยู่ใกล้คนเช่นใดย่อมเหมือนคนเช่นนั้นแต่ไม่แน่นักนะ อย่างเทวทัตอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าดีแต่เทวทัตเลว ขึ้นชื่อว่าสันดานคนเลวจะสอนยังไงมันก็ดีไม่ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนรกมันก็จะว่างสมด เมื่อบรรดามหาชนสนทนากันอยู่ ท่านมาตลีเทพบุตร ก็ขับรถแล่นมาจอดตรงธรณีประตูพระบัญชร พระบัญชรนี่แปลว่าหน้าต่าง แล้วก็กราบทูลพระเจ้าเนมิราชว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ ขอพระองค์เสด็จประทับบนเทพรถนี้เถิดพระเจ้าค่ะ บรรดาเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่เป็นลูกศิษย์ของพระองค์ มีความประสงค์ปรารถนาจะให้รับพระองค์เสด็จไปบนดาวดึงส์ และต่างระลึกถึงคุณของพระองค์ ที่ทำให้เขาได้เกิดเป็นเทวดาและเกิดบนสวรรค์เวลานี้ประชุมคอยเฝ้าพร้อมกัน อยู่ที่สุธรรมสภาและเทวสภาพระเจ้าค่ะ สุธรรมสภาหมายความนางสุธรรมาเป็นคนสร้างศาลาไว้ข้างล่าง แต่ว่าไปปรากฏบนสวรรค์ เขาเล่าต่อไปเดี๋ยวจะไม่เข้าจุดเหลือวรรคหนึ่ง เวลาเหลืออีกนาทีครึ่ง พระเจ้าเนมิราชได้สดับดังนั้นจึงได้รำพึงว่าถ้าเรา ขอโทษ เรายังไม่เคยเห็นเทวโลกเลยนี่เทวดาเป็นยังไงไม่เคยเห็น เราจะต้องรับคำเชิญของมาตาลีเทพบุตร จึงมีพระราชดำรัสตรัสว่าท่านมาตาลีเทพบุตรข้าพเจ้ายินดีที่จะไปเทวโลกกับท่าน ก่อนจะเสด็จนี้ตรัสประชุมบรรดาข้าราชการทั้งหมด และมหาชนที่หน้าพระลานท่านตรัสว่าท่านทั้งหลาย บัดนี้เทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เป็นเพื่อนของท่านตายไปก่อนแล้วนะ ประสงค์จะเห็นเราเพราะเขาได้นึกถึงบุญคุณของเราที่เราทำให้เขาได้ขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ พระอินทร์ทรงจัดรถมารับเราเราจะไป นั่นก็จะไปไม่นานนักท่านนั้นหลายจงอย่าได้ประมาท อุตส่าห์ทำบุญรักษาศีลให้ทานเถิด เมื่อทรงประทานโอวาทแล้วก็เสด็จประทับบนเวชยันตราชรถ วันนี้ก็ขึ้นรถพอดี รถยังไม่ได้ถอยเวลามันก็หมดไปวันก่อน พอเข้ามาถึง ฤาษีเข้ามาถึงประตูวังก็หมดเวลา วันนี้พอท่านขึ้นรถเวลาเทวดาเวลาก็หมด ฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอลาลูกหลานที่รัก และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟังขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจะมีความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี